สวัสดีครับ บี วาย ช่างตุ้มครับ ตัวนี้คือเครื่องร่อนข้าวเปลือกนะครับ เราก็จะเอาไปใส่แทนโถเครื่องสีข้าวรุ่นเก่าๆนะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะเอาไปติดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แต่ต้องผ่านการปรับตั้งนะครับ ตัวนี้ผมจะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้ครับ แล้วก็ผมก็ติด ผมก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ผมต้องตั้งทุกตัวนะครับ แล้วก็ จัดระบบให้มัน ลงล็อกนะครับ เพราะว่าลูกค้ารับไปก็ ไปหมุนแค่น็อตเบอร์สิบอยู่ตรงคอเนี่ยครับ ตรงคอตรงนี้ครับน็อตเบอร์สิบ ขันแทนโถตรงนี้ครับ นะครับสองตัวครับ ลูกค้าเอาไปก็สามารถ หมุนตัวเก่าออกแล้วก็ติดตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับ เฉพาะมอเตอร์เลย อ่ะผมตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเสียบ ปลั๊ก test ให้ดูนะครับ ว่ามันจะนิ่มไหมนะ แล้วมันก็จะคัดแยกสิ่งเจือปนออกนะครับ ออกทางนี้ ตัวนี้ผมยังไม่ใส่นะครับ ครับแต่ถ้าเราตั้งไม่นิ่งนะครับข้าวมันจะกระเด็น กระเด็นนะครับ จะไม่คัด กระเด็นกระดอนเลยไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราตั้งได้ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ดูการสั่นครับนิดเดียว ครับก็ถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง นะครับ โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ส่วนใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้เลยครับ ครับฝากติดตามคลิปต่อไปของ บี วาย ช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ